แซ่บปะ
เจอกัน
แซ่บปะ
มาดูหันบอแสบวันนี้แสบแล้ว
น้องบึงบ่าววง ได้หวยร้อยคูณร้อยสิเปสาวเบล
พี่ลำเพลินกินไก่ไหม
อืม
ทำไม
ไม่กิน
ทำไม ไก่กะละมังไง
ไม่กิน อาจารย์ถือบอกว่าอย่าง อาจารย์ถือบอกว่าอย่าง
นี่ไงไก่กะละมัง
กินไก่ใครๆเขาก็กินหมดนั่นแหละ
พี่ไม่กิน
พี่ลำเพลินน่ะไม่ชอบกินน่ะ
เดี๋ยวอาจารย์แบบโอ้โห พี่ไม่ชอบกินไก่
ทำไม
เบลชอบกินเหรอ
ใช่
ลองเป็นเก้านะ
ไม่ ไม่เป็นเก้าหรอก
อันนี้ผมกินก็ได้
ผมจริงค่ะ
โอเคโอเค โอ้ยเขินว่ะเขินว่ะเดี๋ยวจะลากมาดิ
หนูจำเนื้อเพลงได้หรือยัง
เดี๋ยวไปใส่ตอนไหนไปใส่ตอนไหน
กลับบ้านค่ะ
ไม่ให้กลับได้ไหม
โอ้ย
ไอ